เอาน้องก็ชาร์จดิ
สวย
ชั้นสองปะ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ระวังเน็ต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 
พี่เอ พี่เอพี่เอทำอะไรผมอะ
เอาก็รีบบอกว่าระวังเน็ตเน็ต ลูก
ผมให้อภัยพี่เอก็ได้แต่พี่เอต้องซื้อชุดโกโกวาให้ผมด้วย
มันดักสองมุมว่ะ
ทำไมมันแบบหมอกอ๋อแบบเนี้ย
อืมมีคนเลย
หมอกเหรอ เออหมอก
จัง เลยนะ ปล่อยเป็นในดับ เป็นในดับแล้วมาเอาคูณแปดที่
โอเค เฮ้ยไหนไหนไหน ขอ
โอ้โหจริงด้วย
อ่า เอ็ม จี พี่เอา ยู เอ็ม พี ใช่ไหมเดี๋ยวผมให้เลยนี่
ใช่เอ็มพีมา
ยู เอ็มพีไป
คูณแปดก็มีนะครบเลย
ห้าเบอร์สองแสน
เอาละ ขับกัน
นายดอกเบี้ยเป็นของแข็งอ่ะอืม
ไปขับเอง
จัดไปวัยรุ่น
เฮ้ยคน
เอา
สี่โดน
อยู่ไหน
เหรอ หมอ
อยู่ไหนก็สี่มาร์คดิ
จอดจอดนี่จอดนี่จอดนี่
อยู่โกดังโกดัง โกดังโกดัง
Watch out!
เดี๋ยวไปช่วยเบอร์สี่ก่อน สวย
ขึ้น
เกีย
Thank you.
มาเป็นคู่หูดูโอเลยตายซะ
เอาไปห้องนี้
มีขอรุ่นน้องมี
จอดนี่ไหม
ตัวไอ้ดับดิไอ้ตัวไอ้ดับ
ได้
บอกจะลงใครเปิด หายละ
เอา
จุดนะ
พี่
หมายเหรอเหี้ยละ
ตายไปแล้วนะ
เขายิงมา เขาฟรีเลยเอาก็ เอานับไปดิ
สวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไปติม
ไป let's go
ติมติมติมดิติมดิรออะไรล่ะ
Watch out!
ขึ้นรถมามาเจอพี่ A ยู เอ็มพี
เต็มเลย
ไป
รออะไร
มันเจอพี่ A ยู เอ็ม พี นี่เสียวไปทั้งวงการอ่ะจริงๆ
เอาเอาเอา
น็อก
โอ้โห
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่นั่น
สวย
ถ้ามันยิงทะลุได้แล้วพี่ยิงไปถ้ามันยิงทะลุได้
ถ้าวงจบเขากระดูกอะ
มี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  เอออย่าโผล่วะอย่าโผล่วะ
บ้านนี้มี
ไป
ตัวเดียวทำห้าวะ
ไปเอา
เรารอวงอยู่แถวๆนี้ดีกว่า
เนี่ยเราตึกนี้ก็ได้นะ
อ่ะรอตึกนี้รอตึกนี้มามามา
ได้ปะ
แล้วทำไมไอ้ดอกมันไปตกบนรถเลยอ่ะพี่มาดูดิ
ทิ้ง ทิ้งไว้บ้านคนหนึ่งไหมทิ้งไว้บ้านคนหนึ่งไหมเผื่อเผื่อเอาไว้แบบรับอะไรอย่างเงี้ยทิ้งไว้แบบบ้านเล็กอ่ะ
ประสาน
ไม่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 ดู
รับตามก่อน
ไม่เลย
อ้าว
นั่นไง
เดี๋ยวมา airdrop ให้สักหน่อย เอ็งจะมา airdrop ไปเออ airdrop ไปตกบนรถ
เบอร์สามเบอร์สามดูให้หน่อยดิเมื่อกี้มันมีตัวตรงผม
ไม่น่าเล่นเลยไม่เลย
เห็นละอยู่นู่นอยู่นู่น
มาแล้ว
เออเป็นบ้าน มาละมาละ
ค้ำไม่หน่อยค้ำไม่หน่อย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ใครเน็ตอ่ะ
เฮ้ยหลังมา
ไฟไปพี่
ติดผมมา
โดนไฟแน่โดนไฟแน่
มันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
เน็ตไปนะ หมด
ตึกขวามาแล้ว ตึกเนี้ย
ตึกนี้
ใช่ ชั้นหนึ่ง
ขึ้นแล้ว
เอาน้ำก็ชาร์จดิ
สวย
ชั้นสองปะ
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ระวังเน็ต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 
พี่เอ พี่เอพี่เอทำอะไรผมอะ
เอาก็รีบบอกว่าระวังเน็ตเน็ต ถูก
จบแล้วพี่เอ
มาอ่าชาร์จเองก็ได้ไม่ใช่
ผมให้อภัยพี่เอก็ได้แต่พี่เอต้องซื้อชุดโกโกวาให้ผมด้วย
มันดักสองมุมว่ะ
เห็นปะ พี่เอพี่เออย่าขึ้นอย่าขึ้นถือว่าผมขอพี่พี่รอพี่อย่า
ดักสองมุม เออรออยู่ปั๊มยาย
แต่อยู่ห้องนี้เลย
ห้องไหนอะซ้ายขวา
พร้อมยัง
ห้องนี้ห้องนี้
นี่
นี่ปืนมันออกโผล่อยู่เห็นไหมเห็นไหม
อย่าอย่าอย่า
ใกล้ใกล้ใกล้ปืนมันโผล่
จุจุ มาขึ้นไป ไม่แน่แน่แน่
ห้องนี้ เน็ตเน็ต
แน่ เน็ตเน็ตชิบหายเอ้ยแม่งมีแต่เน็ตผมเข้าไม่ได้เลย
สัตว์ โอ้ยเน็ต
หมดยังหมดยัง
ตาย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตายแล้ว
แม่งเอ้ยเน็ตอย่างเยอะเลย ขึ้นไม่ได้เลยผมอ่ะ
เล่นเข่าไหมไปเล่นเข่านี้ไหม
ไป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 ขึ้นรถมาด่วนๆเลยด้วย ไม่เงยอะดอก
ด่วนด่วนด่วนเด้อ
มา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 ด่วนด่วนด่วน ยา
ล็อกหนึ่ง
สวย
ไป
น็อก
เหลือบ้านนั้นเอาเอา
เดี๋ยวปั๊มยาก่อนเอ๊ะเอ๊ะ
ด้านบนโคตรเจ็บเลยด้านล่างโอ้โหด้านหลังก็มาอีกอ่ะ เมื่อกี้ด้านหลังเดินลงมาแล้วอ่ะ
ไม่หลอดเลย
ไม่รู้ว่าพี่ไปละ
งั้นต้องเดินเข้าอ่ะแล้ว
พี่ไม่เกี่ยว พี่รอได้
ลงเนินล่างมา เคมันบวกกันอยู่ ไปไปได้ไปได้ไปได้ เคมามามาด่วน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 
เราไปซ้ายดีกว่าไหม
เดี๋ยวเร็ววงสิบวิ
เฮ้ยมาหน่อย
ปั๊มยาเต็ม
มานี้ ไม่เหงย เสียแผนว่ะ
แป๊บนึง
สวยพี่ ลองตัวบน เคลียร์ละ
ตัวล่างตายเหลือตัวบน
น็อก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 
ตัวบนนอกเหรอ
ใช่
พี่เอวังพี่เอวังผมเดินแล้ว
ก็พี่เจ็บว่ะ
ได้ได้พี่
หน้าบ้านนี้มี
โอ้โหมันอยู่ในล่าง ปั๊มยาไม่ทัน
ไป
กล้าด้านหลังมี
สวย ไปเลยไม่ทันแล้ว
พี่อย่าเพิ่ง
ตรงไหน
สวย
สวย
หมด
ใจไม่ได้
วู้
ต้องตัดไฮไลท์แล้วคันนี้ต้องตัดไฮไลท์แล้ว
วู้ฮู้
โคตรตึง กล้าเราเล่นไปกี่เกมวะเราถึงจะได้ไก่เนี่ยเราเล่นไปกี่เกมวะ
จริง ก็ก็นานละ
เอาอีกสักไก่ไหมเอาอีกสักไก่ไหม
เฮ้ยมันต้องเอาดิ
ขอดู stream เนี่ยเอาอีกสักไก่
ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ